ฮัลโหล อยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ กับช่วงเพลงนี้ใช้แพทเทิร์นอะไรดี ซึ่ง อี พี นี้นะคะเราจะมากับเพลงห้องสี่มุมซ้ายของ palmy นั่นเองค่ะ
เธอเป็นใครนะเมื่อเธอหันหน้ามาไม่กี่ทีดวงใจที่เคยเรียบ
ก็แน่นอนค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ เพลงนี้คร่าวๆเนี่ยที่แพรแกะมาได้ก็จะเป็นสาม pattern หลักๆคร่าวๆนะคะ ซึ่ง pattern แรกก็จะเป็น pattern การเกานะคะ ซึ่ง pattern การเกา pattern นี้มันจะเป็นเบสสามสองหนึ่ง เบสสามสองหนึ่ง เบสสามสองหนึ่ง
ตาก็อยากจะคว้าเธอมาเก็บไว้เปิดโลกทุกห้อง
ส่วน pattern ที่สอง pattern ที่สองก็จะเป็น pattern การเกาผสมการดึงเนาะ ซึ่ง pattern นี้ก็จะแอบเป็น pattern ที่ยาวนิดนึง ถ้าใครเป็นมือใหม่อาจจะไม่ค่อย recommend เท่าไหร่ และบอกไว้ก่อนว่า pattern ที่สองนี้นะคะ ไม่สามารถนำมาเล่นได้ทั้งเพลงเนาะ มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางช่วง เพราะว่า pattern นี้มันไม่ได้แบบ มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนคอร์ดไปในตัวนั่นเอง ดังนั้น pattern ที่สองมันอาจจะไม่ได้เข้ากับทุกท่อนนะคะ เบสสามสองหนึ่ง สองดึงสาม เบสสามสองหนึ่ง สองดึงสาม
เธอนั้นแต่เธอใจดวง
และ pattern ที่สามนะคะ pattern ที่สามเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่า pattern นี้สามารถนำไปเล่นทั้งเพลงนะคะ มันคือ เบสดึงตบดึงสามตบ ซึ่ง pattern นี้ถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้เพลงมันมี feel น่ารักนะคะ ก็ใช้ pattern นี้ได้เลย เพราะ pattern นี้ส่วนตัวแล้วแพรชอบ แพรรู้สึกว่า pattern นี้มันมันเข้ากับเพลงนี้มากๆนะคะ มันน่ารักมากๆ นั่นแหละก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะคะ เบสดึงตบดึงสามตบ เบสดึงตบดึงสามตบ
ว่ารักจากเธออยากเสนอจะยกให้เธอทุกคน
และคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสำหรับเพลงห้องสี่มุมซ้ายนะคะ ที่แพรลองแกะมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครอยากให้แพรสอนเล่นทั้งเพลงหรือว่าเล่นให้ดูทั้งเพลงนะคะ ก็อย่าลืมเม้นลงมาใต้คลิปเลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องต่างๆของ onlyhalf ได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้แพรเนี่ยไปแกะ pattern ไหนกับเพลงไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์เพลงนั้นๆลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย